รีวิวการสอบบัตรหัวหน้าทัวร์ในญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ปีหน้าเราตั้งใจจะทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เราก็เลยจะมาสอบบัตรไกด์ไว้ค่ะ ครั้งนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เราชวนพี่คนไทยมาด้วย นั่นก็คือพี่โน้ตกับพี่บุ๋ม ก่อนอื่นเลยคือเราก็ต้องไป search หาข้อมูลก่อนว่าบริษัทไหนเขารับออกบัตรให้ พอเราเจอแล้วเราก็เลยติดต่อเขาไป บอกว่าเราอยากจะสอบ ก็มีเราแล้วก็มีพี่คนไทยอีกสองคน จากนั้นก็นัดแนะกับบริษัทว่าสะดวกจะเข้ามาสอบวันไหน เราก็เลยไปนัดแนะพี่คนไทยอีกสองคนอีกทีนึง บ้านของพี่บุ๋มอยู่ในเมืองเดียวกันกับบริษัทที่เขาจัดสอบเลย ส่วนเรากับพี่โน้ตอยู่ไกลมากๆ ก็เลยต้องเข้ามานอนที่ซัปโปโรกันก่อนหนึ่งคืน เพื่อที่จะได้ไปทันการอบรมค่ะ เพราะว่าเขาจัดอบรมตั้งแต่เช้าตอนเก้าโมงครึ่งจนถึงเย็นเลย แล้วก็จะมีสอบวันนั้นเลยค่ะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปด้วยความเร็วมากๆ ทั้งอบรม เรียนปฏิบัติ แล้วก็สอบ ก็ได้รู้กันวันนั้นเลยว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน วันนี้เราเลิกงานสี่โมงเย็น แต่มีรถที่จะเข้าซัปโปโรตอนหกโมงครึ่ง กว่าจะมาถึงซัปโปโรก็เกือบสามทุ่มแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยค่ะ ก็เลยแวะไปซื้ออะไรมากินจากร้านสะดวกซื้อ แถวบ้านเราไม่มีเซเว่น เห็นนู่นเห็นนี่ก็หยิบใส่ตะกร้าหมดเลย หมดเงินไปเยอะกว่าไปกินร้านอาหารอีกค่ะ เห็นแบบนี้จริงๆเราตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าเราไม่เคยเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาก่อน เราเลยไม่รู้ระบบของธุรกิจนำเที่ยวเลยแม้แต่น้อย แม้กระทั่งของไทยเองเราก็ไม่รู้ แล้วพี่โน้ตกับพี่บุ๋มได้ภาษาญี่ปุ่นน้อยกว่าเรา เขาก็เลยฝากความหวังไว้ที่เราค่ะ ว่าจะให้เราช่วยแปลที่ครูพูดให้ นี่ก็เลยกังวลกลัวว่าจะฟังครูพูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวจะแปลให้พี่เขาผิดอีก โรงแรมที่เราจะมานอนในคืนนี้เป็นโรงแรมโฮสเทลที่อยู่ในมารุยามะ อันนี้เป็นหอหญิงนะคะ ก็คือข้างในนี้จะมีแต่เฉพาะผู้หญิงหมดเลย ส่วนผู้ชายก็จะแยกไปนอนอีกห้องนึง เตียงที่นอนก็จะประมาณนี้ ไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไป ส่วนห้องอาบน้ำกับห้องส้วมจะต้องใช้ร่วมกัน ไปนอนกันแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ สรุปแล้วเมื่อคืนเราตื่นเต้นมาก เราก็เลยนอนไม่หลับ หลับอีกทีตีหนึ่งแน่ นี่กำลังกินอาหารเช้าที่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน
ตอนนี้เราก็ออกจากที่พักกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปอบรมสอบบัตรไกด์ค่ะ ไม่ใช่สิ สอบบัตรผู้จัดการทัวร์ ผู้นำทัวร์ ผู้นำเที่ยว มากับพี่โน้ตค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
พี่โน้ตเอารถมาด้วยนะคะ เลยต้องมาหาที่จอดใกล้ๆโรงแรม ซึ่งที่นี่ก็ค่าจอดถูกมากๆ จอดทิ้งไว้ทั้งคืนเลย แต่คิดราคาค่าจอดแค่ห้าร้อยเยน ถ้าเป็นที่อื่นน่าจะโดนไปหลายพันแล้วค่ะ
นี่นะคะคือรถพี่โน้ต พี่โน้ตขับรถใหญ่
จากนั้นพวกเราก็รีบกันเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเวลา สี่สิบ นาทีในการเดินทาง กับระยะทาง สิบแปด กิโล แต่ถนนมันลื่นหิมะมากๆ แล้วในเมืองก็รถติดมากๆเลยค่ะ สุดท้ายก็สายไป ห้า นาที แต่โชคดีที่ครูเข้าใจถึงแล้วห้องเรียนของเรา ห้องเรียนก็เรียนกันแคบๆแบบนี้เลยค่ะ ข้างหน้าก็จะมีครูสอน เพราะว่าบริษัทนี้เขาตั้งอยู่ในห้างนะคะ พื้นที่ก็เลยมีจำกัดมากๆ กับพี่บุ๋มเราเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก แต่กับพี่โน้ตนี่เจอบ่อยแล้ว มาถึงก็ยังไม่ทันได้ทำความรู้จักกับพี่บุ๋มเลย ก็ต้องรีบเรียนกันแล้ว พี่บุ๋มก็น่ารักมาก ทำขนมมาฝาก แล้วก็ทำน้ำพริกมาฝากด้วย อร่อยมากเลยค่ะ เราเรียนกันไปทั้งหมด สาม ชั่วโมง เนื้อหาที่เรียนก็จะเกี่ยวกับธุรกิจการนำเที่ยว หน้าที่ของไกด์ แล้วก็เทคนิคต่างๆ แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับกฎหมายการท่องเที่ยวด้วย พอเรียนเสร็จทั้งหมด สาม ชั่วโมง เขาก็จัดให้เราสอบทันที แต่ครูใจดีมากๆ ตรงไหนที่จะออกสอบ ครูเขาก็จะบอกว่าตรงนี้สำคัญมากๆนะ ต้องจำด้วยล่ะ พวกเราก็จำกันอย่างดีค่ะ และในที่สุดทั้งสามคนก็สอบข้อเขียนผ่านนะคะ หลังจากที่สอบข้อเขียนผ่านเสร็จแล้ว ครูก็ให้ไปพัก สามสิบ นาที แล้วตอนบ่ายเราจะไปเรียนปฏิบัติกันต่อ จริงๆแล้วเราแอบง่วงนะคะ ซื้อกาแฟมาด้วย แต่ไม่มีเวลาให้ได้จิบเลยค่ะ เพราะว่าครูจี้ให้อ่านทุกคนเลย ถึงเราจะอ่านคันจิกันไม่ออก แต่ครูก็บอกว่าให้ลองพยายามดูก่อน แล้วครูจะช่วย ตัวไหนอ่านไม่ออกครูก็ช่วยค่ะ และแล้วก็ถึงการเรียนภาคปฏิบัติ คนที่ขับรถก็คือครูนะคะ ครูเขาจะทำหน้าที่เป็นเหมือนคนขับรถ เหมือนเวลาที่เราไปออกทริปจริงเลย คนที่ได้นั่งข้างหน้าก็จะได้รับบทเป็นไกด์ ส่วนคนที่นั่งหลังอีกสองคนจะรับบทเป็นนักท่องเที่ยว ครูเขาก็จะมีบทมาให้ด้วยค่ะ ในบทเหล่านั้นก็จะมีการอธิบายว่าการที่จะพาคนไปออกเที่ยวทริปนึงเนี่ย เราจะต้องพูดอะไรบ้าง ต้องพูดเกี่ยวกับอะไร ข้อไหนที่ต้องเตือนลูกทัวร์ แล้วก็พาเราไปเที่ยวในสถานที่เที่ยวจริงๆในซัปโปโรเลย นอกจากความรู้เกี่ยวกับการนำเที่ยวแล้ว คุณครูเขายังเล่าให้เราฟังถึงประวัติของฮอกไกโดคร่าวๆด้วย ตั้งแต่ยุคบุกเบิกกันเลยทีเดียว นอกจากการได้ฝึกเป็นไกด์เองแล้ว เรายังได้มาดูการทำงานของไกด์จริงๆอย่างครูด้วยค่ะ นอกจากลองพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว ครูเขายังให้ลองพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไทยด้วย
Thank you.
เราเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีนะคะ ช่วยตอบ thank you ให้ด้วย เสร็จแล้วก็ต้องมาสลับที่นั่งกันแบบนี้ค่ะ จบหลักสูตรแล้วเรียบร้อย พวกเราผ่านกันแล้วค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง วันเต็มๆนะคะ และมีค่าใช้จ่ายในการอบรมประมาณเกือบๆ หนึ่งหมื่น บาท หลักสูตรพวกนี้จะขึ้นอยู่กับบริษัทที่จัดสอบค่ะ บางที่ก็ สาม วัน สอง คืน อาจจะต้องมีไปนอนค้างข้างนอกด้วย แต่ของเราเป็นอบรมแบบวันเดียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลยมาฉลองกันที่มิสเตอร์โดนัทค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ที่เรารู้สึกประทับใจมากๆ หลังจากนี้เราจะสามารถรับงานไกด์ได้ด้วย อย่างเช่นบริษัททัวร์ในญี่ปุ่น ถ้าเขาต้องการจะหาไกด์ท้องถิ่น เขาก็สามารถติดต่อเราได้ค่ะ หลังจากนี้ต้องแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วค่ะ พี่บุ๋มกลับไปก่อนแล้ว พี่โน้ตก็มาส่งเราที่ป้ายรถบัส เป็นครั้งแรกที่เรามาขึ้นที่ป้ายนี้เลย แอบตื่นเต้นเหมือนกัน กลัวขึ้นผิด แต่มาค่ะ วันนี้อารมณ์ดี ลองดูหน่อยแล้วกัน
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านพร้อมกับบัตรหัวหน้าทัวร์เรียบร้อยเลยนะคะ ถือว่าทำภารกิจสำเร็จ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ป้ายรถบัสของสถานีนปโปโลค่ะ สถานีนปโปโลเนี่ยเป็นสถานีที่อยู่ถัดออกมาจากเมืองซัปโปโรสถานีหนึ่งนะคะ ดูสิไม่มีใครเลย หนาวด้วย ตอนนี้ข้างนอกอากาศติดลบนะคะ แล้วก็มีหิมะด้วยค่ะ เราก็ต้องนั่งรอตรงนี้อีกครึ่งชั่วโมงถึงจะมา อันนี้เป็นชีวิตปกติของคนที่อยู่ในชนบทฮอกไกโดนะคะ ก็ต้องรอรถนานแบบนี้ค่ะ
ระหว่างที่รอไม่มีอะไรทำเราก็เลยกินไก่ทอดของเซเว่นเพิ่งออกวางขายด้วยค่ะ
อืม
อร่อยดี
นี่คือป้ายรถบัสของสถานีโนโปโลนะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนนะ รถก็จะวิ่งเลนกลางนู่นนะคะ ส่วนเลนนี้เป็นเลนสำหรับรถบัสที่เขาจะมารับผู้โดยสารนะคะ ก็จะมาจอดตรงนี้เนาะ ตอนนี้เราไม่มีใครเลยนะคะ ดีที่หิมะไม่ตก มีไม่มีใครเลย หนาวหนาวเงาเงาโชคดีที่ยังมีไฟนะ เราก็เลยไม่รู้สึกกลัวเท่าไหร่ ถ้ามันมืดกว่านี้เราคงกลัว
จบรีวิวเรียบร้อยแล้วค่ะ บัตรใบนี้จะมีอายุไปถึง ห้า ปีเลย ถือว่าเป็นความสำเร็จก้าวแรกของเราในการทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ฝากทุกคนติดตามกันต่อด้วยนะคะ เราจะตั้งใจทำมันให้ดี ไว้มาเที่ยวกับเราได้นะคะ เดี๋ยวเราเป็นไกด์ให้